สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่งานกฐินนะครับ เอาเงิน20 บาทมาด้วย เงิน20 บาทที่เก็บมาตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์เอามาแค่20 บาท เดี๋ยววันอื่นไม่มีตังค์กินหรอก เราไปอยากเงินค่าโรงเรียนนะครับ วันเนี้ยเราจะเอาเงินเนี่ยไปทำบุญนะครับ แล้ววันนี้ผมจะบอกเกร็ดความรู้นะครับ เกร็ดความรู้ของวันนี้ก็คือ การ ที่เราทำบุญแล้วเราเอาบุญเนี่ยให้บุญพระบุรุษเรานะครับ การเอาเงิน20 บาทเนี่ยครับ ไปทำบุญเราก็จะได้บุญมาใช่ไหมครับ แล้วก็คิดในใจว่า อุทิศให้แก่บรรพบุรุษเราหรืออุทิศให้ปู่ย่าตายายเราครับ การให้แบบนี้เราเรียกว่า ทักษิณาทาน ส่วนข้างล่างนะครับ น่าจะรู้ว่ามันคืออะไรงานกฐิน คนเต็มเลยครับ แล้วดูร้านที่เขามาเลี้ยงเยอะมากเลย อยากให้ดูวิวครับ ดูวิวน่าจะพอแล้วครับ เดี๋ยวไปหาเล่นกันครับ แค่นี้ครับสวัสดีครับ
นาเวลาโอกาสนี้นั้นด้วยแล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่ถ้ามีพรายนามเป็นมงคล
หยอดเลยครับ เรียน
ของคณะท่านเจ้าภาพที่ท่านได้เมตตา มาร่วมบุญร่วมกุศลแล้ว
แล้วก็ยังมีใบ ที่ยายเขาให้มานะครับ
ต่างก็จะได้อ่านชื่ออ่านนามอนุโมทนา
พนมมืออธิษฐานด้วย
มืออธิษฐาน
เป็นบุญปากเช้าๆและให้ญาติโยมได้สดับเพื่อเป็นบุญหูเพื่ออนุโมทนา
นู่น
ในกุศลศรัทธาจากญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันนะโยมนะ